ค่ะเพื่อนๆ ข่อยอันมาฮอดบ้านแล้วสิตัดขาเห็ด ข่อยเทออก เนี่ยค่ะ มื้อนี้ข่อยได้เต็มถุงนี้เลยเด้ <laughs> ได้เต็มถุงนี้ เบิ่งข่อยสิสะออกเด้อ <laughs> กองบักใหญ่แหมข่อยจั่งใดจั่งสิตัดขาไหว <laughs> พู้นน่ะ หลายหลายมื้อนี้ค่ะ หลายอีหลี แต่ดอกใหญ่ๆขึ้นไปเทิงๆ ขึ้นไปเทิงๆน่ะ ออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วดอกอะ ดอกก็งามค่ะ ดอกมันอันเริ่ม เริ่มบานจั่งซี้นะ แบบว่ามันนั่น มันเริ่มอันอันใหญ่ขึ้นจักหน่อยจั่งซี้แหม ป๊าด ข่อยจั่งจั่งสิเฮ็ดไหว ข่อยสิแล้วจักยามนี่ <laughs> ต้องสะออกค่ะมันทับกัน เฮ็ดหลายๆจั่งซี้ได้บ่หลายโลดอกค่ะ สิประมาณสี่โลนี่แหละ เพราะมันดอกน้อย เดี๋ยวตัดขาตัดทำความสะอาดแล้วก็เฉพาะขาก็สิเป็นกิโลอยู่ <laughs> ตัดออก พู้นน่ะ ป๊าด ตัดขาออกนี่เสียน้ำหนักเป็นกิโลนี่แหละ <laughs> เนี่ยค่ะ อยู่อันอัน ขึ้นไปเทิงๆเนาะ มันสิมีแต่รุ่นนี้เลยค่ะ เนี่ย รุ่นขายาวๆเนี่ย ถ้ามันบานนี่มันแฮ่งใหญ่ค่ะ ถ้าบานนี่ดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ยเนี่ยขายาวพร้อม มันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ ถ้าอยู่ข้างล่างจักหน่อยเนาะ แบบแถวใกล้ถนนแหน่สมันสิพันธุ์น้อย มันสิดอกน้อย ดอกมันสิมีอัน มันสิเป็นอันอัน เนี่ยค่ะ มันสิ มันสิเป็นรุ่นจั่งซี้ อันนี้คือบานของเขาแล้วนี่ ค่ะ ถ้าอยู่แถวใกล้ถนนนะ มันสิมีดอกน้อย แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งข่อยบ่ได้ไปค่ะ มันมีทั้งสองฝั่งเลยเดะ อีกฝั่งหนึ่งข่อยบ่ได้ไป ถ้าข่อยไปผู้เดียวข่อยก็บ่ค่อยกล้าไปไกลจั่งซี้นะ ฝั่งฝั่งนั้นสิมีเห็ดอันอัน เห็ดอันนี้แหละ แต่ว่ามันสิเป็นขาสีชมพูสีส้มแหม นะ อีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นซุมนั้นล่ะ ข่อยแฮ่งบ่ไป บ่มีหมู่ไปก็เลยบ่ไป เนี่ย แต่ขาใหญ่ <laughs> บ่เห็นหน้าคนเด้อ เห็นหน้าคนบ่ <laughs> โอ้โหย จั่งใดจั่งสิแล้วง่ายนี่ <laughs> ตายตาย หาถุงใส่กัน <laughs> มาเด้อค่ะ มาตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดค่ะ เดี๋ยวค่อยหาถุงก่อน ค่อยสิแล้วง่ายบ่นี่ <laughs> มื้ออื่นยังสิได้อบ ตัดแล้วเอาใส่ถุงกระดาษจั่งซี้ค่ะไว้ มันสิอยู่ได้ มันสิบ่เน่าไวเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยสะอ่อนเห็ด เห็ดหลายคัก ข้อยสิเอาอันอัน ดอกงามๆค่ะไว้อบ อบแห้ง ดอกขี้ไห้ขี้ไห้ข้อยเอาไว้กินเอง <laughs> ไว้เฮ็ดกิน อันใดบ่งามเอาไว้เฮ็ดกินค่ะ อันงามๆเอาอบ ซุมดอกน้อยๆค่ะข้อยสิเอาไว้ถ้ากินเอง กินข้าวแล้วก็เลย ตัดให้มันแล้วกันนะซั้นดอก เห็นหน้ากันบ่ <laughs> เห็นหน้าข้อยบ่ งวดนี้ข้อยซื้อสองหนึ่งห้าเด้อค่ะ อัน แล้วก็อันอันแปดหกศูนย์เท่านั้นล่ะข้อยเล่นงวดนี้สองหนึ่งห้าเป็นบ้านเลขที่ข้อย เพราะว่าอัน งูมันเข้าบ้านข้อย งูสิงตัวงามงามเด้ตัวบักใหญ่ ตัวส่ำแขนข้อยนี่ล่ะ เนี่ยส่ำแขนข้อยเลย น้องชายมันบอกนอนเอดเลดอยู่ ไล่หนีก็บ่หนีพะนะ <laughs> แต่มันอัน เขาบ่ฆ่าดอก น้องข้อยมันบ่ฆ่างูตัวนั้น ไล่หนีซื่อๆ เพราะว่างูตัวนั้นสิอยู่หั้นโดนแล้ว สิข้ามไปข้ามมาอยู่หั้นน่ะโดนแล้ว แต่ว่าเขาก็บ่ได้เข้าบ้านข้อยดูดอก ข้อยเคยเห็น เคยเห็นอยู่ ข้ามออกจากป่าอ้อยหน้าบ้านข้อย แล้วก็ข้ามมาอีกป่าฝั่งข้างเรือนข้อย อู้ยมันถูกผิวหนังของแกเนาะ ผิถูกอันอันถูกแสงแดดแหมเหลี่ยมยับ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 ป๊าด มื้อนั้นข้อยว่าข้อยอัดวิดีโอได้ ข้อยอัดบ่ได้แหม ข้อยว่าข้อยกดเปิดวิดีโอ ที่ไหนได้บ่แม่นเลยข้อยบ่ได้กดเปิด มาอัดได้ตอนใด อัดได้ตอนที่ข้อยวางกล้อง เอ้ย อัด อัดได้แต่ตอนที่ข้อยอันอัน วางโทรศัพท์ลง ตอนงูแล่นผ่านน่ะอัดบ่ถูก อัดบ่ได้ ข้อยก็ว่าแม่นข้อยกดเปิดกล้องอยู่นั่นแหล้ว ข้อยก็กะว่าข้อยได้วิดีโอชัดชัดได้วิดีโอรูปงู เอ้ย วิดีโองูตัวนั้นเนาะ บ่ได้ ค่ะ อัน งูสิไปเรือนข้อยดู๋ เพราะว่าเรือนข้อยมันอยู่นอกเนาะ มันอยู่นอก แล้วมันก็ อั่น ติดป่าอ้อยพร้อม ลางเที่ยก็ไปอยู่ในสวน ลางเที่ย อั่น เอ้า เอาอัน อัน เอาตาข่ายเอาหยังอ้อมอยู่เดะ แต่กี้ปลูกผัก งูมันก็ยังเข้าไปได้คือเก่าอยู่ ไปนอนอยู่ในสวน <laughs> ค่ะ เวลาอันนั้น งูเข้าไปในสวนในหลังบ้านในหยังซี้ ในเขตรอบบ้านข้อยน่ะ ข้อยสิถูกเลขตลอด ถูกเลข ลางเที่ยก็บ้านเลขที่ข้อย แต่กี้มันก็ออกเนาะ หนึ่งห้าออกแล้วเนาะ <laughs> บ้านเลขที่ข้อย แต่ว่าสองห้า สองห้า เวลางูเข้าบ้านสองห้าบ่ทันได้ออกเดะ ข้อยก็เลยมั่นใจหลายงวดนี้ <laughs> มั่นใจคัก ถูกใจพร้อมเลขตัวนี้ เพราะว่า อั่น เทิงฝันเกี่ยวกับผัวข้อยสามคืนเนาะ กว่าข้อยสิเน้นสองห้า ห้าสอง แล้วก็ห้าหนึ่ง นั่นล่ะ แปดหกศูนย์น่ะ ข้อยฝันเกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้ว ก็เป็นคนที่เรารู้จัก แล้วก็คนที่เราบ่รู้จักจั่งซี้นะ เป็นผู้ชายทั้งนั้น ข้อยก็เลยตีเอา แปดหกศูนย์ <laughs> เที่ยก็ตีเลขแม่นแม่นตั่ว ลางเที่ยก็ตีผิด ลางเที่ยก็ตีถูกเป๊ะเลย <laughs> แล้วแต่สถานการณ์เนาะ แล้วแต่ดวงเรา ดวงขึ้นตีตัวใดก็ได้จั่งซี้นะ <laughs> แต่ดวงขึ้น ค่ะ จั่งใดก็ผู้ใดมักก็ตาม ก็ลองซื้อเบิ่งค่ะ ถ้าบ่มักก็แล้วไป เพราะว่างวดว่างหั้นข้อยก็หลุดอยู่ เอ้ย หลุดอันเลขที่ข้อยบอกอะนะ มันบ่ออก แต่ว่ามันไปออกเลขที่ข้อยบ่ได้บอก เลขสามห้า แล้วเลขที่เลขสามห้าข้อยก็ซื้อ ข้อยก็ได้อยู่ร้อยหนึ่ง ได้หนึ่งร้อยโคนอยู่ค่ะ ก็ได้ใช้หนี้เพิ่น <laughs> แฮ่งย้านเป็นหนี้อยู่ว่าซั้น บัดนี้อั่นไอ้ตัวที่ ตัวที่ข้อยบอกผู้นั้นผู้นี้น่ะ ถ้ามีผู้ใดถามข้อยก็บอกนะว่าข้อยซื้อตัวใด บัดนี้อั่นไอ้ตัวที่ข้อยบอกเพิ่นน่ะมันบ่ออก ข้อยก็ไป อัน อัน ข้อยก็ไปจัดหนักอยู่กับเลขที่ข้อยบอกเพิ่นนั่นล่ะ ที่ข้อยบอกเพิ่นอิหยังแหน่บุ ข้อยซื้อหนึ่งหนึ่งอีกรอบหนึ่งซี้นะ เพราะข้อยก็ฝันเห็นล่ะ กว่าข้อยสิซื้อก็ได้ มันก็ยังบ่ออกอยู่ แต่ว่าอันนั้น ห้าสามข่อยก็มาซื้ออยู่ข่อยซื้อตัวใดข่อยก็บ่คัก ก็เลยมาซื้อห้าสาม สามห้า บัดนี้เพราะหยังติเพราะว่าข่อยฝันว่างวดว่างหั้นเนาะข่อยฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงไทยนี่ล่ะ มันอยากมาอยู่นำข่อย อยากมาอยู่นำผัวข่อยคัก ข่อยไล่จั่งใดก็บ่หนีไล่จั่งใดก็บ่หนี ด่าก็แล้วอิหยังก็แล้วมันก็ยังเซยมันสิอยู่หั้นสิอยู่นำผัวข่อยสิอยู่นำตัวข่อยเว้าซะ เออข่อยก็ว่ามันมันสิมันสิมาอยู่นำกันได้จั่งใดข่อยเลยว่าจั่งซี้เทิงใจร้ายเทิงด่าให้เขาสิมาอยู่นำกันได้จั่งใดอิหยังซี้แต่มันก็บ่สนใจผู้หญิงคนนั้นบ่สนใจ อั่นสิอยู่นำตัวข่อยคือเก่า แล้วก็แถมมันยังไปอั่นจากกุญแจ กุญแจที่เราปิดล็อกประตูหน้าบ้านจั่งซี้เราปิดเราล็อกได้บัดนี้นางอั่นนางไปสั่งเปลี่ยนเบิด ไปสั่งคนมาเปลี่ยนกุญแจล็อกใหม่อิหยังใหม่จั่งซี้นะป๊าดขนาดนี้ติว่าว่าซั้นมันถึงกับมาเปลี่ยนกุญแจหน้าบ้านกูเลยติว่าซั้น <laughs> เทิงสูนบัดนี้ก็เลยอั่นมันไปไปไสมันก็นำไปไสมันก็นำก็เลยมื้อนี้ก็เลยถามมัน ถามผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถามว่าถามอีหลีเถาะอายุเท่าใดแล้วเนี่ยเลยว่าจั่งซี้บัดนี้นางเลยว่าสามสิบห้านางว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> ก็เลยว่าสามสิบห้าหยังมาเว้ายากมาบอกหยาบบอกมึนแท้เลยว่าจั่งซี้ยังว่ามันอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เลยว่าจั่งซี้ <laughs> ทั้งสูนทั้งด่าให้เขายังว่ามันอยู่นำกันบ่ได้เลยว่าจั่งซี้ <laughs> ขำอยู่ดอกวะตอนแรกข้อยก็บ่ซื้อดอกบัดนี้มันเป็นจั่งใดบุคลับคล้ายคลับคลาเป็นแบบสามห้าก็ตำตาอยู่จั่งซั้นล่ะตลอดถ้าบ่ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็บ่แล้วเดะบ่ซื้อก็บ่อันนั้นบ่ซื้อก็บ่เซาบ่เซาอั่นเห็นในตาเราเนี่ยแล้วก็ยังคิดอยู่กับความฝันนั้นตลอดนะก็เลยต้องซื้อไว้ก็เลยซื้อไว้บัดซื้อแล้วเราก็บ่ได้ฝันอิหยังอีกเนาะข่อยก็เลยบ่ได้บอกไผเดะนั่นล่ะซื้อแล้วเราก็บ่ได้ฝันอีกบ่ได้ฝันว่าเราได้ของได้สิ่งของได้หยังซี้นะก็แล้วไปเลย ก็เลยซื้อไว้ร้อยคูณร้อยแล้วบัดนี้ก็บ่คิดว่าสิออกตัวนี้ซ้ำบ่คิดว่าสิถูกตัวนี้ซ้ำเพราะว่าข่อยไปลงพู้นน่ะหนึ่งหนึ่งพู้นน่ะหลายข่อยเบิดนำหนึ่งหนึ่งหลายงวดวันที่สิบหกสิบหกกันยาเนาะที่มันออกสามห้าพองวดงวดสิฮอดนี่สิเป็นเป็นวันที่อั่นหนึ่งตุลาเนาะนั่นล่ะ งวดนี้ข้อยก็หวังว่าทุกคนที่ถูกเนาะ ข้อยก็บอกไปตามนั่นล่ะ ตามที่ ที่ข้อยฝันนั่นล่ะ แต่ว่าอั่นงวดนี้ มั่นใจกับเลขบ้านที่บ้านเลขที่เจ้าของ <laughs> ค่ะจั่งใดก็สาธุให้มันออกเถอะ สิได้เอาเงินไปช่วยเหลือซื้อของไปช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน แล้วกับญาติพี่น้องเจ้าของ เพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านข้อยติดโควิดคัก <laughs> ปิดหมู่บ้านเลยค่ะ หมู่บ้านตอนนี้ปิดแล้ว จักสิปิดโดนปานใด เพราะว่าจากคนคนหนึ่งค่ะนำเชื้อโรคเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนเนี้ยติดกันมากกว่ายี่สิบคนแล้ว เฮ็ดหยังก็บ่ได้ต้องกักตัว พากันเฮ็ดงานเฮ็ดการก็บ่ได้บัดนี้ ไปไสบ่ได้เลย มันเพิ่นปลูกมันก็เน่าถิ้ม เพราะว่าฝนก็ตก กู้มันก็บ่ได้ ไปกู้มันก็บ่ได้ เพราะต้องกักตัวแม่นบ่คะ กักตัวเบิดหมู่บ้านเลยบัดนี้ แล้วคนนั้นผู้ที่เพิ่นไปช่วยอสมแพ็กของแพ็กหยังซี้นะ แพ็กอาหารแห้งไปแจกคนที่กักตัวเนาะ อันเพิ่นก็ติดเด้อบัดนี้เพิ่นก็ติดโควิดคือกัน บัดนี้เพิ่นก็ไปแจกของให้คนที่คนที่เขาคนที่กักตัวอะ <laughs> กลุ่มสรุปกลุ่มอสมก็ติดบัดนี้ กลุ่มอสมเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ข้อยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอสมบ่แต่ว่าเพิ่นไปช่วย เพิ่นก็เป็นเจ้าหน้าที่อั่นเออเมียเลาเป็นอสมอยู่ นั่นล่ะเพิ่นก็ไปช่วยแพ็กของแพ็กหยังจัด ไปบริจาคให้กับอั่นเอาอาหารเอาอิหยังไปส่งส่งคนที่เพิ่นกักตัวนะ เออสรุปแล้วได้ตรวจโควิดสามรอบแล้วค่ะ คนในหมู่บ้าน แล้วก็มากกว่ายี่สิบคนแล้วเนาะ ถ้าก็เลยว่าเออถูกเลขงวดนี้เดี๋ยวสิแบ่งเงินไปซื้อของ ไปช่วยเพิ่นอยู่ก็ญาติข้อยก็เป็นหลายคือกัน ญาติข้อยน่ะพากันติด แต่ว่าพี่น้องข้อยแท้ๆนะเขาบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าสิเป็นญาติห่างๆกันนะ ที่เพิ่นเป็นซั้นเดะข้อยก็สาธุให้ถูกสามโตตรงเด้อซั้นดอก ถูกสามโตตรงเลย สามโตตรงก็หนึ่งห้าสองเนาะที่ข้อยสลับเอาอยู่หั้น <laughs> ซั้นเดะข้อยซื้อตัวนี้หลายกว่าซั้นเดะหนึ่งห้าสองข้อยบ่รู้ว่าพวกเจ้าได้ยินข้อยเว้าบ่นะข้อยตั้งอั่นโทรศัพท์ไว้ไกลอยู่ ค่ะ เดี๋ยวสิฟ้าวตัดขาเห็ดแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย <laughs>